นี่นี่ลูกพริกหมูเนี่ยพริกหมูหมูอุดอุดไหมลูก อุดอุดหมูหมู
อ๋อ
โอ้ เจ้าหมูจ้ำม่ำกำลังร่าเริงส่งยิ้มหวานมาหน้าตาเบิกบาน ใครเหมือนหมูพี่ทิน ไอ้นนท์ ใครเหมือนหมูพี่นนท์พี่ทิน อ๋อไม่เหมือนไม่เหมือน
โอ้
นี่
ง่วงยังง่วงยัง
ง่วงจะแย่แล้ว ง่วงจะแย่แล้วดูนะพี่ขิน
ง่วงเหรอลูกโอ
พี่ขิน เรี้ยนได้ครึ่งบะครึ่งเช้าง่วงก่อนแน่ๆ
นอนก็นอน เด็กพวกนี้อะไรเนี่ย
ง่วงเว้ย
เด็กพวกนี้เป็นยังไง
Tiger
เฮ้ยไทเกอ
Tiger เสือ
ร์
Tiger เสือ Tiger เสือ เสือเป็นนักล่าสายตาว่องไวกรงเล็บยืดได้ลวดลายโดดเด่น
อ่า
โอ้ Tiger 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 ไหมลูก tiger ทำรามยังไงลูกงาม งาม tiger หรือว่าหมาลูกเมื่อกี้
อ่า
อันนี้อะไร
น้องหิวนมอย่างนึงให้กินมือขนาดนั้นลูกฮะ
Monkey Monkey Monkey
ไม่กินเลย
Monkey ลิง
มันกี่อันนะ
ลิงน้อยกล้าหาญชำนาญปีนป่ายชอบกล้วยมากมายว่องไวซุกซน Monkey
โอ้ไม่อยากเรียนแล้วง่วงแล้วเหรอคนนั้นง่วงยัง
ง่วงจะตายแล้วนี่
<laughs> โอ้
ลิงน้อยกล้าหาญ
เออ
Monkey
โอ
Monkey
้ไม่เรียนแล้วเหนื่อยแล้ว
Rabbit ใครวิ่งเร็วลูกและ